เรียบร้อยแล้วพี่น้องเอ้ย ป่าข้าวโพดสาวขาเหียนเพิ่นตัดหมดแล้วจ้า เทิงหญ้าเทิงข้าวโพดพี่น้อง เพิ่นสิเอามาหมักไว้ประมาณสามเดือนขึ้นไปเนาะจ้า เพิ่นก็สิแกะให้งัวกินพี่น้อง เพิ่นจะบ่ให้กินสดคือบ้านเฮาเด้จ้า หญ้าที่เพิ่นตัดไปเพิ่นก็สิมาหมัก เพิ่นสิมาม้วนพลาสติกไว้แบบนี้ล่ะจ้า อยู่ฟาร์มสาวขาเหียนประมาณสามเดือนกว่าเฒ่าแก่แล้วก็ให้แกะให้งัวกินเนาะจ้าพี่น้อง ข้าวโพดกับหญ้าตัวนี้สิบ่ให้งัวแม่นมเด้อจ้า เพราะว่างัวแม่นมเพิ่นมีอาหารมิกของเพิ่นอยู่จ้า อันนี้สิให้เฉพาะงัวขุนเนาะจ้าพี่น้อง งัวขุนงัวแม่ใหม่จ้า ม้วนแล้วแล้วเพิ่นก็สิตากแดดกองอากลากจังซี่ล่ะจ้าพี่น้อง เต็มพื้นที่อยู่จ้า พูนเต็มหมดเลยจ้าพี่น้อง หลายคักหลายแน่จ้า บ่ได้กินอีกหรอกจ้าบัดนี้แอ้ข้าวโพดปีหน้าพุ่นละจ้า ค่อยพ้อกันใหม่ หลังจากที่ตัดข้าวโพดหมักไว้แล้วนะจ้าพี่น้อง เพิ่นก็สิปลูกหญ้าต่อเด้จ้า ปลูกหญ้าอีกรอบนี้ก็พอดีตัดกับช่วงหน้าหนาวพอดีจ้าพี่น้อง ถ้าช่วงหน้าหนาวหญ้ามันจะแพงจ้าพี่น้อง เพิ่นจะปลูกแล้วก็เพื่อว่าจะให้ลดค่าใช้จ่ายเพิ่นเนาะจ้า ผู้ใดมีพื้นที่หลายเพิ่นก็ได้ลดค่าใช้จ่ายหลายพี่น้อง นี่แหละปลูกเต็มพื้นที่เลยจ้า บัดนี้ก็สิแม่นหมักหญ้าจ้าบัดนี้ หลังจากข้าวโพดแล้วก็สิแม่นหญ้าจ้าพี่น้อง สะออนเพิ่นเนาะจ้า เพิ่นเฮ็ดดีดีบ้านเพิ่นแหมพี่น้อง